ไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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 ติดตามกันด้วยนะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ มาทำคลิปง่ายๆนะคะ หลังจากคอมพิวเตอร์ได้พังไป ก็กำลังเอาเข้าร้านซ่อมอยู่ ก็ซ่อมประมาณสองครั้งแล้วค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆขอพูดเป็นภาษาอีสานนะคะ มื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาเฮ็ดง่ายๆเนาะ ลบข้อมูลออกจากกัน Line ค่ะ เฮามาลบเบิ่งว่าข้อมูลพื้นที่เฮาสิเหลือปานใด เพราะว่าบางเที่ยเฮาพ่อแม่พี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้องใส่ Line ให้กันหลายๆจั่งซั้น อ่า จั่งซั้นพะนะ ใส่ Line กันหลายๆนี่เช่นจั่งแม่ข้อยนั่นล่ะ แม่ข้อยอยู่บ้านนี่ก็บ่รู้ดอกว่าเลาสิลบจั่งใด ข้อยก็เลยสิเฮ็ดคลิปนี้ส่งไปให้เลาเบิ่ง แล้วก็ อั่น ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่งนำวิธีการลบ Line ลบข้อมูลเนาะที่เราบ่ได้ใช้ บางเที่ยเราคิดว่าเราลบแล้ว เราลบไฟล์แล้ว แต่ว่าไฟล์ก็ยังเหลืออยู่เดะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าบางเที่ยเรากดลบแชตแล้วมันก็ยังเนาะ อันนั้นครับ ไฟล์ที่เราต้องการก็คือในบางกลุ่มบางหน่วยงานเราก็ใส่ในอัลบั้มแล้ว ก็ส่วนไฟล์ที่บ่ต้องการเช่นสวัสดีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ก็ว่าไปเนาะ ตามในช่องแชทเนาะ มันหลายต่อหลายมันก็เต็มเนาะพ่อแม่พี่น้อง เราก็ต้องลบออกไปเลยเนาะ ขั้นแรกก็ไปที่ Line เลยเด้อค่ะ พี่น้องกดเข้าไป Line เลย บางคนก็สิกดค้างมาตรงแชทจั่งซี้เนาะ กดแชทมาจั่งซี้ อันที่สองก็ไป Home ก็คือหน้าหลัก ไปหน้าหลัก ขอตั้งเป็นอันนี้เนาะ ไปหน้าหลัก แล้วก็กดตรงตั้งค่าเลยเด้อค่ะ กดหม่องเฟืองนี่ หาหม่องตั้งค่า แล้วก็เลื่อนลงไปเลย อ้าว ลืมให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ ตอนแรกอัน เครื่องนี้ก็สิความจุหลายเดะ เพราะว่าเอาลงหลายอย่างหลายงาน ความจุของเครื่องนี้ก็ตอนนั้นเข้าไปเบิ่งนะ ก็ใส่ไปแล้วสิบเก้ากิก อ่า ก็ถามเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าสิเหลือจักกิกเนาะ อ๋อ เข้ามาหยังเนาะบัดเนาะ กดเข้ามาตรงตั้งค่าเนาะค่ะเนาะ เข้ามาตรงแชทเลยนี่ โอเคเลย เรื่อยๆเลย ก็เข้าไปในแชทลับ โอ้ บ่แม่น <laughs> บ่มี บ่มี บ่ค่อย บ่ได้มีแชทลับ บ่ได้คุยแชทลับก็ไป ออกไปก่อนเลยพ่อแม่พี่น้อง โอเค <laughs> <laughs> อันผู้ใดมีแชทลับก็เข้าไปลบในแชทลับได้เลยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> บัดนี้ก็เข้ามานี่เลยเนาะ ในไฟล์ที่เอาก่อน พี่น้องจะเห็นว่าประวัติประวัติก็คือในไฟล์ที่เฮาอ่าคุยแชทกันมาหลายๆเนาะเฮาว่าเฮาลบเรากับมันก็เหลือคือเก่าเด้พ่อแม่พี่น้องก็เข้าไปตรงนี้เลย ลบประวัติแชททั้งหมด อันนี้ตายขอลบประวัติทั้งหมดเด้อเพราะว่าอ่าข้อมูลสำคัญนี่อย่างแต่ก็มีเป็นอัลบั้มเรียบร้อยแล้ว ก็จะถามว่าถ้าคุณลบจะไม่สามารถดูประวัติการแชททั้งหมดได้ อันนี้ข่อยขอลบเนาะข่อยบ่ได้มีอันว่าสิเก็บแชทอันคุยกับผู้ใดผู้นี้ไว้ <laughs> อ่ะขอลบแล้วกันพ่อแม่พี่น้องปึ๊บก็สิตั้งค่าประมวลแป๊บนึงต่อไปก็ลบไฟล์ในห้องแชทพะนะ อันนี้ลบประวัติแชททั้งหมดเนาะลบไฟล์ในห้องแชทก็ไฟล์อย่างต่างๆแหมพ่อแม่พี่น้อง อันที่ส่งมากัน อันนั้นลบการแชทการแชทก็คือพิมพ์เนาะอันนี้ลบไฟล์นี่ขอลบออกเนาะปึ๊บโอเค ต่อไปก็กลับไปที่นี่ขอกลับไปข้างนอกเนาะว่าแม่พี่น้องก็สิเห็นนี่ปั๊บตายละนี่แชทก็สิบ่มีหยังจักอย่างเด้ก็สิมีหยังขึ้นใหม่มาซื่อก็ลบออกเบิดแล้ว ข้างนอกแล้วมันเนาะไปที่ตั้งค่าว่าอ่าความจุเฮาสิเหลือเท่าใดเข้าไปที่ตั้งค่าพอเข้ามาที่ตั้งค่าของแต่ละคนก็สิต่างกันอันนี้ของข้อยก็เป็น Android เนาะตั้งค่าเพิ่มเติมเราขอเข้าไปแบบว่าที่เก็บข้อมูลเนาะพี่น้องกดเข้าไปเลยคำนวณขึ้นแหน่จักหน่อยเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ก็สิมีทั้งหมดอ่ะเห็นบ่พื้นที่ที่ใช้ได้เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องก็เพิ่มขึ้นมาอยู่เด้พื้นที่ที่ใช้ได้เนาะร้อยหกกิกร้อยหกกิกพื้นที่ทั้งหมดของอ่าโทรศัพท์ข่อยก็สิมีพื้นที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกเนาะพื้นที่ที่ใช้ได้ พื้นที่ใช้งานอยู่ สิบแปดจุดเจ็ด กิกเห็นบ่พื้นที่ที่ใช้งานอยู่เพิ่มขึ้นหนึ่งกิกเลยพ่อแม่พี่น้องจากที่ข่อยใช้ไปเป็นอ่าที่เว้าก่อนนั่นก็คือสิบเก้ากิกแม่นบ่หรือข่อยเว้าผิดหรือเว้าถูกฮะแม่นก่อนแรกข่อยบอกว่าพื้นที่ใช้งานข่อยน่ะมีสิบเก้ากิกตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมา สิบแปดจุดเจ็ด กิกเนาะใช้งานได้ แปดสิบเจ็ดจุดสี่ กิกแต่ว่าข้อมูลที่ข่อยใช้เด้อแต่ว่าโทรศัพท์ข่อยความจุหลายเนาะพุ่นน่ะมีแต่อันใหญ่ๆเด้มีแต่แบบว่าบักมีแต่แบบอันข้อมูลหนักๆแหมพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เลื่อนไปเลื่อนมาก็ข้อมูลธนาคารข้อมูล อั่น หนี้สินก็หลายหลายตั่วล่ะเนาะบ่เป็นตาเลื่อน อ้าวลงมาคือเก่า <laughs> น้องข้อมูลก็สิเพิ่มขึ้น คันอยากให้เพิ่มขึ้นอีกก็นี่เลย บางเครื่องนี่ของข้อยมันสิมีบอกว่าล้างข้อมูล มันก็สิบอกว่าเนาะคันอยากให้ข้อมูลเพิ่มขึ้นก็ว่า จากเราไปเฮ็ดทำความสะอาดตรงหั้นแล้วก็มาหม้องนี้เลย ล้างข้อมูลที่เก็บข้อมูลขอขอเข้าไปเด้อเห็นบ่พื้นที่ใช้งานได้ แปดสิบเจ็ดจุดสี่ กิกทั้งหมดนี่เนาะข้อยขอล้างเบิ่งเด้อ อันนี้ข้อยเข้ามาตรงทำความสะอาดอีกเมนูหนึ่งแล้วเด้ จากที่ว่าอ่าข้อยพาอั่นล้างข้อมูลจาก Line เนาะ ต่อมาข้อยสิล้างโทรศัพท์ข้อยเด้อบัดนี้ พ่อแม่พี่น้องก็เอาไปเฮ็ดเบิ่งก็ได้เด้อ ล้างทั้งหมดเนาะ อันนี้ก็คือ cache เนาะ cache ข้อมูลที่บ่ต้องการ ก็ขอเวลาจักนิดหนึ่งนะพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่หมุนปึ๊บ อ่ะข้อมูลข้อยก็สิเพิ่มขึ้น ล้างแล้ว นี่จะล้างข้อมูลในอ่า message ข้อความที่ส่งหรือบ่พ่อแม่คันสิล้างก็กดนี่เลย ใน message แต่ข้อยบ่ขอล้างเด้อเพราะข้อยว่าจะส่งงานเข้าไปว่าหั้นล้างแล้วอันนี้ แล้วก็ล้างข้อมูลนี่บ่แอปทั้งเบิด ก็เลือกเลยว่าสิล้างอิหยังแหน่ เอ้า งวดนี้ข้อยนี่ Line ข้อยก็ล้าง Line นำเนาะ ตัวอย่างล้างหกรายการเนาะ ระบบแชตนี่นี่นี่ Messenger Music ไอ จี เนาะบ่คันล้างจักเที่ยก็ล้าง อันนี้ก็ขอล้าง เอ้า Google Play Store ก็ล้างไปนำโลดเนาะ Photo เอาไว้ก่อนนะ มีแนวข้อยถ่ายรูปมาใหม่บ่คันเซฟไว้บ่คันเอาเข้าเข้าอัลบัม อันนี้ขอล้าง ว่ามันสิมีขึ้นหมวดเลยเดะ วิดีโออิหยังเนี่ย เอานี่อันแนวตัดต่อในโทรศัพท์พ่อแม่พี่น้อง ว่าคอมข้อยเสียข้อยก็ได้ใช้อันนี้ล่ะ อ้าวก็กดล้างเลยเนาะ คอมก็ร้างดีดีจักเป็นหยังอะ นั่นถ้าล้างสิเพิ่มอีกสองกิกะไบต์พู้นเดะพ่อแม่พี่น้องล้างเลย แต่ว่าขั้นตอนการล้างอิหยังนี่ก็ต้องอ่านให้ละเอียดก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นกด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 บางเที่ยหายเบิดเดะ ข้อมูลบ่ยังมาจ่มให้ข้อยก็ว่าว่าไปเดะว่าข้อยพากด อันนี้ข้อยบ่ต้องการแล้วข้อยก็เลยล้างลบออก อย่าไปกดนำข้อยเบิดซุอย่างเด้อ ในเครื่องนี่ข้อยบ่ต้องการข้อยก็เลยลบออกพ่อแม่พี่น้องแม่นเห็นข้อยเฮ็ดก็ลบนำเบิดเดะ อ่านก่อนแล้วก็ไปกดติ๊กแล้วก็ลบ มันข้อมูลสิเพิ่มขึ้นบ่เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง ตอนแรกเหลือเท่าใดเอ้า เหลือนี่เห็นบ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งข้างเทิงนี่นี่เทิงหัวข้อยนี่เด้อ แต่กี้ข้อยใช้แปดสิบเจ็ดแม่นบ่ตอนนี้เหลืออ่าเก้าสิบเอ็ดกิกะไบต์แม่นบ่ แปดสิบเอ็ด เพิ่มขึ้นมา เก้าสิบเจ็ด ก็เพิ่มหลายได้พ่อแม่พี่น้อง ขนาดลบ Line ซื่อได้นี่แล้วก็ล้างทำความสะอาดออก คันมันหลายก็ต้องล้างออกพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าไฟล์ขยะที่เราบ่ต้องการก็มี อ่า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วพ่อแม่พี่น้อง คลิปหน้าสิเป็นอิหยังก็รอติดตามกัน ลูกอีสานพาเฮ็ด ช่วงนี้ก็สิเป็นการอัดเกี่ยวกับโทรศัพท์ต่างๆเนาะ ก็ขอ ลาพี่น้องเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับสิ่งที่นำมาให้เพื่อนๆดูกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะว่าคลิปหน้าจะเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ ขอบอกว่า บ๊ายบาย